เดินทางได้ สวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพ อุ้ย ลืมขาตั้ง เส้นนี้คือเส้น บ้านคำพิมูล แล้วก็ลัดมาสถานีตำรวจ อำเภอคำม่วง เส้นนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะ เพราะมันเป็นถนนลูกรัง ถ้าสมมุติว่ามันอัปเกรดเป็นถนนแม่รัง เราถึงจะมาใช้นะ ตอนนี้มันยังเป็นลูกรังอยู่ ยังไม่อัปเกรดมาเป็นแม่รัง นู่นสวนพุทรากำลัง ติด เรียกว่าอะไร กำลังแตกยอด อันนี้อะไร สวนจังหวัดกาฬสินธุ์ตำบลทุ่งกอง งบเท่าไหร่ 500,000 กว่าเมื่อกี้ 500,000 หรือ 400,000 ไม่รู้ อันนั้นเสา AIS หน้าโรงเรียนคำม่วง อันนี้ทุ่งนานะครับทุ่งนา ฝั่งนั้นก็จะเป็นโรงเรียนคำม่วงจรัญมิตร ฝั่งนี้ก็เป็น ออกไปนี่ก็จะเป็นสถานีตำรวจ คำม่วง เดี๋ยวดูงบอีกรอบนึง 409,500 409,500เนี่ยครับได้ถนนแค่เนี้ย ที่เห็นไปเมื่อกี้เนี่ย เหมือนจะมีอะไร สีเหลืองๆเราต้องไปดู ดูให้รู้ อ๋อ เป็ดน้อย เรือเป็ดน้อย เออ ดีว่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน นี่ สวนบัวด้วย มีดอกบัวด้วย อ๋อ น่าจะมีชื่อว่าอะไรไม่รู้ แต่ว่าน่ามานั่งเล่นพักผ่อน ตอนนี้เราใส่ชุดกันแดดเรียบร้อยนะครับ ใส่หมวกอีโม่ง ขอนแก่น นี่คือ นี่เราจะเข้าสู่สถานีตำรวจอำเภอคำม่วง ซอยเล็กซอยน้อยแถวนี้ไม่ค่อยได้มา นี่ อันนี้คือแฟลตตำรวจนะครับ และอันนี้คือที่พักของตำรวจ เราจะไม่เข้าไปทางโน้นนะ เราจะไปทางนี้ เดี๋ยวเราจะโดนตำรวจจับ นี่ สะพาน อันนี้ก็คือไปรษณีย์ ไปรษณีย์นะครับ อันนี้ก็คือโรงพยาบาล โรงพยาบาลคำม่วง อันนี้ก็คือที่พักของผู้ป่วยโควิด หรือว่าศูนย์พักคอยโรงพยาบาลสนามนั่นเอง แล้วเราก็จะไปแวะร้านขาย ร้านอะไร ประชารัฐ ประชา ปิดก่อนนะ เจอกันในคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีครับ บาย